เออนักกอล์ฟสายชิลใช่ไหม ต้องลง YouTube หน่อยละเนี่ยฮะ
ช่วยหนูหน่อย
นักล้อนักกอล์ฟสายชิลฮะ
ช่วยหนูหน่อยมันเยอะ
ฮะ ไม่เอาไม่สนละ ฮะ บ้านพักห้าร้อยยังมากินข้าวกินน้ำเขาอีก อืม ทำไมเอาเปรียบคุณยายอย่างนี้ฮะ
ไม่เอาเปรียบหรอกลูกหลานลูกหลาน รถมาลงมาเอา
ฮะตกหมอนอีกโอ้เซ็งเป็ดแล้วมึงเอ้ย ในห้องนี้เนี่ยพี่จีนเคยมานอนพัก เออ
กินตอนมานอนตอนนั้นนอนอยู่เนี่ยสี่ขวบ
พี่จีน
นี่น่ะ มาอยู่นี่จนนั่นไหนตรงไหน
เนี่ยจนติดทีมชาตินะเนาะ สองคนละห้องนี้ห้องนี้ที่ผมรู้สองคนละชาลีด้วย
อ่า
ชาลีก็ติดทีมชาติอยู่ตอนนี้ยาย
เห็นไหม
ฮะ
น้องกินมาตั้งแต่สี่ขวบเนี่ย นอนตรงนั้นแล้วก็มานอนตรงนี้ประจำ
มากับอากงมากับพ่อ
เดี๋ยวจะได้เป็นแชมป์นะใครมานอนบ้านหลังนี้
โอ้หลายแชมป์แล้วนะห้องเนี้ย
หลาย หลายแชมป์นะ
หลายแชมป์แล้ว
ติดต่อลูกมา
พี่พี่ลีเคยมานอนเหรอคะ
ใครนะ
พี่ลี
พี่จีน
ที่เราพา
พี่ชาลี
ชาลีอ่ะ
ชาลีก็นอน
ก็พาพาเรามานอนเนี่ย
เขาเราเป็นคนพาฉันมาไม่ต้องห่วงหรอกฉันน่ะกาฝากอยู่แล้ว เขาไปไหนผมบอกเอาห้องนึง <laughs> ผมไม่ต้องคิดอะไรเลย ถ้าอยู่กับชาลีนะไม่ต้องทำอะไรเลย เวลาถามเฮ้ยไปแข่งไหมไปเออเอาห้องนึงแค่นั้นจบ มาแข่งรอยัลฮิลครับ ก็มาพักที่นี่ประจำ บ้านอุดมสุขครับ ห้าร้อยบาทเหมือนนอนเยี่ยมญาติเลยครับ เช้ามาก็ติดสินบนพระซะหน่อย จะก่อนแข่ง ใช่ไหม ติดสินบนก่อนแข่งใช่ไหม ไปเซเว่นเร็วๆ หรือยังเนี่ย
ห้ามเอียงไปฝั่งนู้นเอียงไปฝั่ง แต่ตรงไหน
เนี่ยทางเข้าภูวลิน รีสอร์ท บ้านคุณยายบ้านพอเพียงตรงข้ามกับสนามเลย
แต่ตรงไหนอ้วน
อ๋ออันนี้แกะก่อนเดี๋ยวนั้นอย่าเพิ่งแกะ
วันนี้เราจะมาวันที่สอง day two
อะไร
รายการ
อะไรก็ไม่รู้
รายการอะไรวะ
รายการอะไรก็ไม่รู้
ดูซิป้ายเขาลงว่ารายการอะไรวะ
ที จี เอ
ฮะ
เอสี่
ทีจี เอ สิงห์จูเนียร์
นี่นี่นี่ที่ชี้เลย
แชมเปี้ยนชิพ
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองเนี่ย
สนามสุดท้าย
สนามสุดท้ายเราไม่เคยมาสนามแรกเรามาเล่นสนามสุดท้ายเลย
เอามัน
แล้วก็ได้ที่สุดท้ายเป็นที่เดิม เย้ <laughs> นี่คือหน้าฉายาคนบ๊วยถ่วย <laughs> โอ้ไอ้นี่ก็ตกหมอนจังเลย
เออ
มาแข่งทีไรกูต้องตกหมอน เซ็ง
ไม่ตกไม่ได้ไม่งั้นไม่ใช่พี่น้อง
ไม่งั้นไม่ใช่ ไอ้อ้วน
ก็ตอนนั้นเห็นเขายังเล่นกันได้อยู่เลยอ่ะ
ตอนนั้นตอนไหน
ไอตอนที่เรามาซ้อมกัน
วันหลังมึงนอนพื้นเลย นอนเตียงแล้วปัญหาเยอะ
อืม
ไปถามที่บ้านคนไหน นี่
ทางเข้าแย่ แย่กว่าเมื่อก่อนอีกเนาะ หลุมเยอะเลยเขายังไม่ซ่อมเลยนี่หว่า เอ็มมาเกือบสามปีแล้วมั้ง
มันก็จะติดเส้นผมอีกด้วย
เมื่อวานคุณแม่มาส่ง วันนี้คุณพ่อมารับเวรต่อ เวรกรรมจริงๆหืม
ตรงไหน พี่น้อย อ่ะ เป็นไงบ้าง
มีลูกมีหลานนั่นอย่าให้เล่นกอล์ฟเลย ลำบาก ลำบาก
ไม่
ตังก็เสีย อารมณ์ก็เสีย เซ็ง
มันมองไม่เห็นเลยเองไม่ใส่เองสิ
ถึงทางเข้าแล้วครับ
จะรู้ไหม ยัดไปก่อน
โอ้ยมันคงไม่ใช่แบบเห็นแล้วล่ะ
อืม กูบอกกูเตือนมึงแล้ว มึงเล่นตาเสือ มึงไม่เล่นตาอื่นนี่กำลังถ่ายอยู่
ก็นี่ไงให้ดูคนที่อยู่ของเราผิด นี่สภาพน้องแบบนี่แบบ professional อ่ะ นี่ เห็นตา
ถ่ายทางเข้าด้วยเยอะหอย
ถ่ายอยู่หอยหลอด ไม่มีแร่ไม่มีแร่แล้วไม่มีแร่แล้ว
แล้วต้องรับบัตรไหมนี่เขาต้องยิงก่อน
อ่ะเราค่อยค่ะ
ยิงให้ตายหมดคันเลย
อืมนี่ฮะ
นี่คืนละพันกว่าพันสามได้มั้งเนี่ย
สภาพ
เนี่ยถ่ายไปดูเนี่ย มันมีสองห้องนะ
อ๋อ
จะมีคนอื่นมาอยู่ด้วย
ทาวน์เฮาส์
เคยมีใครเคยเราเคยไม่พักใช่ไหม
เราเคยมา
พี่โน้ตเคย หนูดีเคยปะวะหนูดีมาด้วยนี่เออหนูดีตอนน้อยๆนะตัวเท่าลูกหมานะ
พี่น็อต
มันบอกให้แปะขึ้นมันก็แปะลงอย่างเหมือนให้มันตรง
โอ้โหต้นคอตรงนั้นเนื้ออ่อนๆเขาต้องแปะที่หัวไหล่ไอ้ไฟเอ้ยเนี่ยตรงนี้ตรงกลางพอดี
ต้นคอ เดี๋ยวก่อน
มึงไปแปะต้นคอเพื่ออะไรเส้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นมีแต่เส้นเลือดตรงนั้นนะมึงเอ้ย
แล้วคนฉลาด
นั่นนะวัวแท้ๆเอ้ยมึงนี่ไม่มีวัวผสมเลยนะ
ดึงแกะแปะให้ผมใหม่แล้ว
ไม่ได้แล้วแกะมันกาวหลุดหมดแล้ว เออเดี๋ยวแปะให้
เห็นไหมน้องแอะให้อาจจะดี
อ้าวแล้วแมวรองเท้ามาอ่าสนามได้ถึงก่อนอ้าวนี่เขาสร้างอะไรอีกแล้ววะ
บาย
ไม่รู้บ้านค่ะ
อ๋อ สร้างบ้านอีกแล้วมั้งเนี่ย
ก็ตีใส่บ้าน แล้วมันแรงแล้วมัน
นี่เราจะไปซ้อมทานซอนชีฟเหมือนเมื่อวานผมก็ซ้อมอย่างนั้น
อ้าวไม่ซ้อมได้เหรอ
เมื่อวานนี่ได้เยอะจัด
เยอะกว่านี้อีกค่ะมันไม่มีทางเข้าเลยอ่ะ
แล้วลูกเก็บไม่หมดอะไรไม่หมดอีก เดี๋ยวจะแปะน้องไว้ก่อนแล้วน้องออกสาย เดี๋ยวให้ผมเรียงไว้แปะน้องแปะน้อง
ไปดูก่อนว่า
อ่ะโอเค
มันชีวิตจะทำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวอ้อนิว